สวัสดีครับ ผมพามาดูไทเกอร์นะครับ D4D เครื่องคอมมอนเรลปี 2002 นะครับ รถสวยเดิม สภาพเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ รถมือเดียว นะครับ สีสวยเลยรอบคันนะครับ มีเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับคันนี้ นะครับ รถมือเดียวนะครับไมล์แท้ครับฝากระโปรงท้ายมีรอยนิดหน่อย นะครับ รถมือเดียว ไมล์160,000นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ด้านในกันนะครับ รถสวยเอาไปเลยครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 119,000 บาทนะครับ เบาะขาด นิดนึง นะครับ แต่ไม่มีผลนะครับ ภายในสวยเดิมสะอาดเลี่ยมๆเลยนะครับ ซอกเม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่ ดูเม็ดอาร์คเดิมสี นะครับ 90% เลยครับคันนี้ ครับสวยเดิมทั้งคันนะครับอ่ะ ผมพามาดูแต่ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามผมได้เลย ครับเบอร์ 089-8811677 นะครับ แก้มเดิม นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดง นะครับอ่ะมาดูภายในนะครับ สวยครับเลี่ยมๆเลยสะอาด สะอาดนะครับรถนี่ครับสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ครับลูกค้าดู นะครับ มาอยู่ที่110,000 โทษทีครับ 165,696 นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับรถ service ศูนย์นะครับ นี่ ผมให้ดูนะครับรถ service ศูนย์ นะครับ เข้ารอบอีกทีที่170,000 170,000นะครับ ลูกค้าเนี่ยเข้า service ไปปีที่แล้วไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยเบอร์ 0898811677 นะครับ รถสวยนะครับโอ้ รถบ้านจรัญ13นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับหน้าห้องเครื่องสวยๆใสๆเลยคันนี้นะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ สนใจโทรหาผมได้เลย 0898811677 นะครับอ่ะมาดูรถรอบคัน สีสวยครับสติ๊กเกอร์คอมมอนเรลอยู่ครบนะครับ อ่ะ นี่ นะครับสวย สวยกริบเลยมือเดียวแท้ๆประกันยังมีอยู่นะภาษีหมดปี 69นี่อ่ะ ภาษีหมดปี 69 เบาะขาดนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรลดได้ครับลูกค้าบอกมาจาก YouTube ผมลดให้เลย นะครับถูกใจยังไงก็ว่ากันไปนะครับนี่เบาะขาดนี่ ครับคันนี้ผมไม่ได้เก็บแล้วล่ะครับผมขายตามนี้นะครับถูกใจมาดูนะครับลดได้ครับไม่มีปัญหาครับอันนี้ใบที่ลูกค้าเข้าศูนย์นะครับขับอีกทียาวๆครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาใหม่ช่วงล่างทำมาใหม่ครับ สวยๆเลยคันนี้ นี่อ่ะดูรอบคัน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูหน้าห้องเครื่อง นิดนึงครับ สนใจโทรหาผมเลย 089-8811677 นะครับ 119,000 บาทนะครับ บอกมาจาก YouTube ลดได้เยอะครับ หน้าห้องเครื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ติ๊กเกอร์นะครับ อยู่ครบ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ นี่จุดเดิม Toyota นะครับ Toyota ฝาแท้ฝาเดิมนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ สวยๆใสๆ ห้องเครื่องสวยๆใสๆครับ นี่เป็นไงครับ คานหน้าเดิมนะครับ ยังดีอยู่เลยนะครับ นี่ห้องเครื่องใสๆเลยนะครับ สนใจโทรหาผม 089-8811677 นะครับ 119,000 บาทนะครับกำเงินมาพร้อมโอนทันทีนะครับ ประกันหมดปี 69 นะครับ อู๋รถบ้านจรัญ13 ครับ ขอบคุณครับ